วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่ผมทำของหายที่สนามบินสุวรรณภูมิ ของหายจริงๆ หาเจอจริงๆ เป็นบริการ Lost and Found ก็คือหาของหายนั่นแหละของสุวรรณภูมิ ซึ่งเป็นบริการที่ต้องขอชมเลยเพราะเป็นบริการที่ ดีมากๆ อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์สุวรรณภูมินะครับ ผมของหายจริงๆ หาเจอจริงๆ ก็เลยมาบอกให้ทุกคน ได้รู้ไว้สำหรับวิธีในการติดต่อนะครับ ผมใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผล แล้วคือมันหายตั้งแต่เริ่มคลิปอะทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมิกำลังจะเดินทางไป ที่ญี่ปุ่น
หลังจากอันเนี้ยหายเลย คือผมแบบ fail เลยเซ็งเลยหน้าแบบ ของหายเซ็งมากคือแบบว่ากะจะใช้ตัวเนี้ยระหว่างเดินทางก่อนที่จะไปถึงฮ่องกงที่จะไปถึงญี่ปุ่น แต่ว่าหายไปตั้งแต่ต้นคลิปทำให้แบบ ความรู้สึกมัน fail อะทุกคน ทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันเวลาจะเดินทางไปไหนแล้ว ของหายตั้งแต่เริ่มเลิกไม่ดีแล้วอะไรไม่ดีแล้ว แต่ก็หาเจอทุกคนก็ดีใจมากที่เจอไมค์ตัวนี้นะ เริ่มแรกอะตอนผมไปถึงสุวรรณภูมิอะเอาไมค์ตัวนี้ครับเอาไมค์ตัวเนี้ยออกมาอัดคลิป คราวนี้ ผมก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับ คราวนี้เวลาเราเข้าเครื่องตรวจเข้าเครื่องสแกนนะครับเขาจะให้ถอดเสื้อแจ็คเก็ต แล้วก็ เอาไปใส่ในกระบะถูกไหมครับ ตอนเอาไปใส่ในกระบะปุ๊บไม่ได้ติดกระดุมตรงเสื้อ ซึ่งเป็นความสะเพร่าของผมเนี่ยแหละครับ ไม่ได้ติดกระดุมตรงเสื้อ แล้วเวลาเราเอาไปใส่ปุ๊บอ่ะมันอยู่ในนั้นแหละ แต่พอ เรา เอาเสื้อมาใส่อ่ะไมค์ตัวนี้ตกไปไหนไม่รู้ คือหายไปเลย พอผมรู้ตัวอีกทีคือผมเข้าไปข้างในแล้ว แล้วในการที่เราอยู่ข้างใน terminal ในสนามบินแล้วอะครับ เวลาถ้าจะติดต่อให้เราออกมาเนี่ย มันค่อนข้างยากใช่ไหมครับ ผมก็เลยทำใจแล้วว่าตัวนี้หายแน่นอนนะครับ แล้วรุ่นพี่ผมก็เลยบอกว่า ลองติดต่อไปทาง Lost and Found สิ ตัว Lost and Found ของสุวรรณภูมิเนี่ยครับทำให้ผมเจอไมค์ DJI ตัวนี้ของผม เดี๋ยวผมจะมาบอกขบวนการครับว่าทำยังไง อย่างแรกเลยนะครับ เรา เข้า Google นะครับ หาข้อมูลอีเมลของ Lost and Found นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่อีเมลของ Lost and Found ไว้เผื่อมีใครอยากจะก๊อปไปเพื่อส่งข้อมูลเพื่อให้เขาหาสิ่งของที่หาที่สุวรรณภูมิให้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมีนะครับ ก็จะมีบอกไว้กับ 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการแจ้งสิ่งของที่สูญหายบริการ Lost and Found ของสุวรรณภูมิ แจ้งไปทางอีเมล โดยที่เราบอกถึงอะไรที่เป็นของหาย คาดว่าหายที่ไหน กี่โมง ถ้ามีรูปพรรณสันฐานกับสิ่งที่หายด้วยยิ่งดี 4 อย่างนี้นะครับ จะทำให้คุณหาของที่หายที่สุวรรณภูมิเจอ ผมคิดว่าอย่างน้อย 60-70% เรามีโอกาสเจอถ้าเราแจ้งได้ไวครับ ผมก็รออย่าง เขาเรียกว่าอะไร จริงๆผมปล่อยจอยไปแล้วว่ามันหายแน่นอนนะครับ ก็คือเสียหายไปละ 3,000 บาทแน่นอน คราวนี้ ผมก็รอไป 1 วัน เขาก็ส่งอีเมลว่าหาเจ้าไมค์ตัวนี้เจอแล้ว และเขาก็เก็บไว้ให้เราที่สำนักงานของเขานะครับโอ้ผมดีใจมากเลย เพราะไม่คิดว่าจะได้คืนนะครับ ผมทำใจไปแล้วกับเจ้าไมค์ตัวเนี้ย ไม่คิดว่าจะได้คืน แต่ด้วยบริการ Lost and Found เนี่ยทำให้ผมได้ไมค์ตัวนี้คืนนะครับ เมื่อเขาแจ้งอีเมลมาพร้อมหมายเลขที่จะเอาไว้ไปติดต่อนะครับ จากนั้นเราก็นัดหมายกับเขาผ่านอีเมลนะครับ ว่าเราจะกลับประเทศไทยวันนี้เราจะเข้าไปรับที่สำนักงานเขาช่วงประมาณกี่โมงสำหรับตัวสำนักงานของ Lost and Found สามารถเข้าไปได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ต้องนัดหมายเขาก่อนนะครับ เขาจะได้เตรียมสิ่งที่เราทำหายนะครับ ไว้ในสำนักงานของเขาไว้ให้นะครับ ฉะนั้นควรติดต่อเขาไปก่อน 1-3 วันที่เขาบอกไว้ในระบบนะครับ ผมก็เลยติดต่อทิ้งไว้ พอกลับมา ผมก็ออกมาตรงเรากลับมาจากต่างประเทศนะครับ แล้วเรากำลังออก terminal มา ให้เราขึ้นไปชั้นบนครับ น่าจะเป็นชั้น 4 จากนั้นให้เราหาตรงแถวประตู 8 ครับ ตรงข้ามประตู 8 ถ้าเรามองไป ทางตึกข้างในนะครับ ก็จะมีชั้นที่เป็นชั้น 6 อยู่ครับ จะเป็นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น 6 อยู่ ให้เราขึ้นตรงนั้นครับ ไปที่ชั้น 6 แล้วพอเราขึ้นไป เราก็จะเห็นป้ายว่า Lost and Found อยู่ตรงไหน แล้วเราก็เดินเข้าไปที่ห้องนั้น ซึ่งการไปติดต่อที่ Lost and Found เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยครับ ก็เข้าไปแล้วก็ยื่นอีเมลที่คุยกับเขานะครับ ว่าของเราคือเบอร์อะไรนะครับ ที่เราจะมารับของ เสร็จแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขานะครับ เหมือนให้เขาถ่ายภาพไว้ว่าเป็นท่านนี้มารับอะไรประมาณนี้ทิ้งเบอร์โทร บอกชื่อบอกเบอร์โทร ให้เขาได้เขียน record ไว้ในระบบนะครับ แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้รับของคืนมา ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมีความประทับใจต่อสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ที่มีบริการนี้นะ ถ้าใครของหายที่สุวรรณภูมินะ ลองใช้วิธีนี้ คุณอาจจะได้ของคืนนะ ถ้าเกิดคุณรู้ตัวเร็ว รีบแจ้ง ยิ่งเจอไวครับสำหรับวันนี้ขอบคุณ Lost and Found ของสนามบินสุวรรณภูมิมากนะครับ แล้วเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ